วันนี้มาถอนในนี่ต่อ ถอนใน ผักกาดขาวห่อต่อ เพราะว่าจะพยายามแบบ เคลียร์แปลงเขาออกแล้วจะปลูกใหม่ มันยังพอมีเวลาที่จะปลูกได้อยู่ เมื่อกี้ถอนไปแล้วสองหัว สองหัว อย่างเงี้ย จะมาถอนเพิ่ม ตัวนี้เลย นี่คือ เขาพอที่จะถอนแล้วอ่ะ ดูดิ เขาพอที่จะถอนแล้ว ก็จะถอนเขา ถอนแล้วก็จะเก็บไปให้ไก่เหมือนเดิม ถอนออกเพราะว่า จะได้ปลูกใหม่ เคลียร์แปลงเขาออก เพราะว่าเขาพอที่จะเก็บแล้วอ่ะ พอที่จะเก็บแล้วก็ต้องถอน ตัวทากเยอะมาก เต็มเลยนะ สองสามตัว มีแต่ทาก เยอะเลย ตัวนี้ยิ่งเยอะเลย เก็บออก เหลือแต่ไส้ในเขาจริงๆเลยนะ ดูดิ เพราะว่าตอนนี้ผักเริ่มเยอะแล้ว <laughs> จะทำยังไงก็ได้แล้ว คือผักเริ่มที่จะเยอะแล้ว ผักสลัดมั่ง ผักไอ้นี่มั่ง มันก็ คะกันไป มันเริ่มที่จะเยอะแล้ว เริ่มที่จะกินไม่ทันแล้ว ก็ ตัวนี้ให้มันเหลือนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไร หัวนี้ สวย สามหัว เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาหัวไหนดี เริ่มที่จะเก็บออก เอาหัวนี้ดีกว่า หัวนี้ นี่แล้วนะ ปึ๊บ นี่เลย ดูดิหน่อยนะ นี่เลย ดู สวยเชียว เหมือนเดิม เก็บ ผักกาดขาวห่อ ทีนี้รอบนี้เราจะเอาไปให้ไก่เราจะสับดีกว่า สับไปให้เขาเพราะว่าไม่สับแล้วเขาไม่ค่อยกินอ่ะ จะลองสับดูว่า เขาจะกินดีไหม แกะออกเยอะเลย แกะจนเกลี้ยงเลย ตัดออก โอ้ย เอาอีกสักหัวดิ จะเป็นหัวไหนนี่ หัวนี้ก็โดนกินเยอะนะ หัวไหนดี เอาหัวนี้ดีกว่า หัวพวกนี้มันใหญ่เพราะว่า เราทำปุ๋ย มันอยู่ตรงที่ทำปุ๋ย ฝังปุ๋ยลงไปเนี่ย หัวเขาก็เลยใหญ่ ชนิดแบบ เต็มที่ นี่เลย สี่หัวเก็บสี่หัวพอ โอ้ย ห้าหัวแล้วเนี่ยหัวที่ห้าแล้ว แต่ว่าปีนี้ รอบนี้จะสับไปให้ไก่จะสับก่อน ไปให้เขา นี่เลย เริ่มที่จะบางแล้ว เก็บออกจนเกลี้ยงอ่ะ ให้เหลือน้อยหนึ่ง เต็มกระป๋องพอดีเลยห้าหัว ห้าหัวเต็มนี้ ทีนี้ก็ เหลือตัวที่จะสับอยู่นี่ก็เหลืออีกหลายต้นอยู่กว่าจะเก็บหมดเนาะจะถอนหมดอ่ะแล้วเราก็จะกล้าใหม่แล้วก็เรามาลงใหม่อะไร อย่างนี้ คือบางทีก็จะทำแบบว่า ทำความสะอาดข้างหนึ่งก่อนแล้วก็ลงอีกข้างหนึ่ง ในข้างหนึ่งค่อยลงทีหลัง ประมาณนี้ ตัว เนี่ยตัวเป็น ตัวนี้ ไอเราเห็นไอ ฝั่งยุโรปฝั่งแถวสวีเดนไอ อะไรอะเยอรมนีเขากินนะต้นนี้เนี่ย แต่มันเป็นหนามไงมันเป็นหนาม มันเป็นหนามแต่เราไม่กินหรอกแต่ว่าเห็นเขาไปเก็บไปกินอยู่ เขาว่ามันอร่อยนะเพราะว่าเขากินให้ดูสดๆเลยนะ ตัวเนี้ย บ้านเราเยอะเลย ตัวต้นนี้เนี่ย เยอะมาก คล้ายๆยัง อะไรนะหนวดปลาหมอป่ะ ที่เขาเรียกกันอะ แต่เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เห็นเขาเรียกอยู่แต่ว่าเก็บต้องระวังอ่ะมันหนามอย่างเงี้ย เนี่ย เห็นฝั่งแถวเยอรมันเขาเก็บไปกิน เขาจะลอกกินแต่ก้านเขาต้นเขาลำต้นเขา เนี่ย ไอ้นี่แหละ บ้านเรานี่เยอะมากแต่เราไม่ กินเพราะว่ามันเป็นหนาม เก็บยากแต่เห็นแกเก็บไปกินอยู่ แกเลาะออกกินแต่ลำต้น ประมาณนี้โอเคทีนี้เราก็จะไปสับไอ้นี้ให้ไก่ก่อน เอาไปสับ แล้วก็จะเอาไปให้ไก่ แล้วก็จะไปล้างทำความสะอาดแช่น้ำไว้ตัวที่เรา เอาไปไว้กิน แช่น้ำ กี่ต้น เหลืออยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ต้น เหลือ24ต้น ฝั่งนี้เรา มันเหลือเยอะเยอะตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะ ทำแปลงฝั่งนี้ใหม่ พรวนดินขึ้นใหม่แล้วก็จะปลูกใหม่ฝั่งนี้นี่ ฝั่งนี้มันเหลืออยู่แค่2ต้นไง 2-3 ต้นฝั่งนี้ เราก็จะ พรวนดินขึ้นแล้วก็จะปลูกใหม่ประมาณนี้เลย ยังเก็บได้กินอีกหลายรอบอยู่ เนี่ย ผักกาด ขาวห่อ นี่เลยทีนี้ พวกที่เราเก็บไปเราก็จะไปแช่น้ำก่อนนะเพราะว่าต้องแช่ น้ำล้างออกดีๆเพราะว่ามันมีตัวทากไง แต่ว่าตรงที่เราเก็บเข้าไปมันไม่มีหรอกเพราะว่ามันอยู่ข้างในแล้วมันห่อ มันจะมีรอบๆข้างที่เราถอน แยกออกไปให้ไก่อ่ะนี่เลย เขาก็ห่อนะเห็นไหมเขาห่อดีอยู่ข้างในนะ ประมาณนี้เลย ตัวนั้น ดูเราทำ เบียร์ที่เราเอามาลงไว้ ดักตัวทาก ไม่เห็นมีเข้าเลยมีแต่มด เบียร์เนาะ แต่เขาบอกว่าเห็นหลายคนทำอยู่นะเบียร์เนี่ย แต่ตัวทากของเราไม่เข้า ไม่เข้าเลย นี่เห็นไหม5 หัว ได้แค่นี้กินแต่อ่อนๆกินอ่อนๆสวยๆเขาข้างในเนี่ย สวยๆเขา ตัว แก่ๆกลัวที่ใบเขียวๆเข้มๆเอาออกหมดแล้ว ลอกออกหมดเอาออกหมดจะเอาไปให้ไก่ กินแต่อ่อนๆเขางามๆนี่แหละ เราถึงได้ว่ามันข้างในมันห่อแล้วมันไม่มีอะไร เขาไม่เข้าหรอกตัวทาก เขาจะอยู่รอบนอกไงประมาณนี้เลย สวยนะ ปลูกพอได้กิน ปลูกผักกินเองเนาะ ดูยังเหลืออีกเยอะอยู่นั่นนะ เหลือเยอะอยู่ หลายต้นอยู่ 14 ต้น นี่เลยนะคะ อยู่ต่างแดนปลูกผักกินเอง ไอ้ช่วงหน้าร้อนนี่คือประหยัดไปได้เยอะเลย ในการปลูกผักกินเองเนี่ย ไอ้เรามีที่ปลูกเนาะเราก็ปลูกกินไป มีที่มีทางปลูก ก็อย่างนี้แหละ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจคลิปนี้จะไปก่อนนะคะ จะไปสับผักให้ไก่ ขอบคุณมาก ๆ ที่เข้ามาเลาะสวนผักมาเก็บผักกับแม่ทิพย์ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย